เทรดเดอร์ทุกคนฟังทางนี้ โอกาสที่คุณรอคอยมาถึงแล้ว OANDA Prop Trader กำลังจัดแคมเปญพิเศษที่ไม่เคยมีบริษัท Prop Firm อื่นใดเคยทำมาก่อน เนื่องจาก OANDA Prop Trader เป็นทั้งโบรกเกอร์และ Prop Firm จึงสามารถช่วยให้นักเทรดกองทุนได้รับค่าธรรมเนียมคืน โดยไม่จำเป็นต้องผ่านการสอบ ง่ายๆ แค่สมัคร Challenge ระดับ หนึ่งแสนถึง ห้าแสน ไม่ว่าจะเป็น Boost หรือ Classic Challenge คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากค่าธรรมเนียมการเข้าร่วม Challenge ลูกค้าจะได้รับโบนัสทันทีหลังจากที่ซื้อ และส่งหลักฐานการชำระเงินให้เราภายใน สิบ วันทำการ และจะสามารถถอนโบนัสได้เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขการเทรด ตัวอย่างเช่น สมัคร หนึ่งแสน Classic Challenge ค่าธรรมเนียม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ คุณจะได้รับโบนัส balance เข้าบัญชีเทรด OANDA Global Market มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ไปเทรดกันแบบฟรีๆ วิธีเข้าร่วมง่ายๆ แค่ หก ขั้นตอน ทำการลงทะเบียนบัญชี OANDA Prop Trader ผ่านลิงก์ใต้คลิป สอง ตอบกลับคำว่า โอ พี ที ไอ เอ็น ไปที่ โอ จี เอ็ม เซล แอท ไซน์ โออันด้า ดอท คอม เพื่อยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขของโปรโมชั่น สาม ซื้อ Challenge ที่มีสิทธิ์เลือกระหว่าง หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน Boost Classic Challenge สี่ ส่งใบเสร็จทางเมลไปที่ โอ เอ็ม จี เซล แอท ไซน์ โออันด้า ดอท คอม รอรับโบนัสเข้าบัญชี โอ จี เอ็ม ภายใน สิบ วันทำการและ หก นะครับ ทำยอดการเทรดตามข้อกำหนดเพื่อถอนโบนัส นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นการเทรดอย่างมั่นคง ทั้งกับกองทุน OANDA Prop Trader และบัญชีเทรดระดับโลกจาก OANDA Global Markets สมัครเลยตอนนี้โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีทุกวัน คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่ออ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข และรับโบนัสของคุณทันที